คูณ2มา280คูณ3มา2,100คูณ4มา2,560มาตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับ โอ้ย4,980โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนอยู่ในเกม Rooster Rumble นะครับผมมา ว่าไก่แจกคึกขนองนะครับผมพบกับผมศาสตราจารย์เดฟเช่นเคยนะครับผมมา ในเกมคายพีจีนะครับผมมาเริ่มเล่นที่หมุนละ20นะครับผมไป อ้าว scatter ลุ้นเลยครับผมกดทีแรก อ้าวยังไม่มาครับผม คูณ2มา60คูณ3มา114คูณ4มา296คูณ5มา80มาเราตัวเด้งมาครับผมเท่าไหร่551ครับผมโอ้โหมาเปิดไปเดิมมาก่อนเลย ขยับหมุนไป40มาครับผม82คูณ2มา172คูณ3มาอีก392มาอีกคูณ4 208มาเราก็ตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับ858ครับผม ไปขยับหมุนขึ้นเลย60มาครับผมไก่แจ้มา12คูณ2มา36คูณ3มาอุ้ย1692คูณ4ไม่600มาเอาตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับโอ้ย2,340แล้วครับผมเวลาไม่กะ ไปขึ้นไป80แล้วครับผม มา24คูณ2มา480คูณ3มา168คูณ4มา1488คูณ5มา160มาลุ้น scatter ด้วย ยังไม่มาผมมาแค่2ตัวมาน้องตัวเด้งมาก่อน2,320ไปหมดแล้ว100ไปเลย มาหมด250มาคูณ2มา860คูณ3มา630คูณ4มา600มาเราตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับ2,340โอ้โหมาขยับหมุนไป120 โอ้โหเงียบแล้วครับผมหมุน120มา180คูณ2มา24คูณ3มา108อ้าวเดส scatter เลยครับผมมาครบ3ตัวหมุนฟรี8หมุนครับผม ไปเริ่ม มาคูณ2มา360คูณ4มา120คูณ6มา288คูณ8มาโอ้1440มาอีก60มาอีก684มาอีก168มารวมเท่าไหร่ครับผม3,840ครับผม ไปขยับหมุนขึ้นอีก1,600ไปหมุนแล้ว160ไปเลย ไป16คูณ2มา16อ้าว scatter 3ตัวอีกแล้วครับผมมาเข้า free spin ไปหมุนฟรี8หมุน มาคูณ2มา คูณ4มา128คูณ6มา288คูณ8มา1920คูณ10มา960มารวมเท่าไหร่ครับผม3,360ครับผม ไปขยับหมุนขึ้นไปอีก200ไปเลย มา40คูณ2มา280คูณ3มา2,100คูณ4มา2,560มาตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับ โอ้ย4,980โอเคผมขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะครับผมตอนนี้รวมอยู่ที่ 17,753 นะครับผม กับเกม Royal Rumble นะครับผม Rooster Rumble นะครับผมเกมไก่ชนนะครับผม อย่าลืมเล่นเกมนี้นะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ